ปีนี้เป็นปีแรกเราก็อยากให้ลูกเห็นอะไรอลังการงานสร้างงานสร้างเลยใช่ไหมเอาเวอร์เวอร์อลังอลังแบดับแรกเป็นนี้ก่อนเลยโอ้โอ,อันนี้บอกเลยนะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่แต่งแบบขนาดนี้ยมาเดี๋ยวเรามาตั้งกันดีกว่ามาชิรลัตพร้อมไหมพร้อมเ,เอ้าสวยอะ่ะนี่แค่แบบจับ่อยคุณแม่เสร็จแล้ว อันนี้แค่ประตูค่ะนี่แค่ประตูอย่างขนาดนี้นี่แค่ชิ้นแรกนะอันอื่นจะขนาดไหนนะเราลองเลิศดีนี่นเอาตัวนี้ไปเลยใหญ่เลยใช่ไหมตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยนะเอิญที่ตัวตัวซานต้าตัวใหญ่เกือบเท่าบ้านค่ะทุกคนตัวนี้มันใหญ่ขนาดไหนวะหมวกเหรอหมวกหมวกไหมหมวกยังขนาดนี้ตัวจะขนาดไหนไอ้เจ้หมวกหมวกแล้วมึงซื้อมาไปหมวกได้ยังไงเนี่ยมาค่ะเดี๋ยวเอิร์นจะมาเกอะต้นคริสต์มาสปึ๊บ ไ่ต้องทําได้เดยไม่ต้องทําได้ว่ไงเน,นี่ยนี่คือต้นคิดมาที่สูงมากประมาณ200กว่า2 0งได้เนาะและทีนี้เราจะมากลางค่ะคือมันไม่ได้กลางแค่อันนี้นะมันต้องกลางไอ้พวกนี้ด้วยเป็นแจกแด้วยเลยเอ้าเหรออ๋อ อ่ะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะติดตรงนี้นะสวยๆเลยจะติดเป็นเหมือนกับดาวดาวเลยยิงระยะห้อยลงนะทุกคนเริ่มเลย let's go มาจะขึ้นเองเหรอ่เอามาลอบไหมาเดี๋ยวเธอจะล้วงไม่เอาเดี๋ยวมาทำเองมาเธอมาทำนี่งานผู้หญิงห้ามอันนี้พอโอเคไหมโอเคเอาให้มันสวยๆนะเดี๋ยวจะมีตกแต่งเยอะเนี่ยยังไม่เสร็จนะถึงเวลาตกแต่งค่ะทุกคนวันนี้เรามีคนช่วยเยอะมาก ยังไงจ๊ะอ่าสิบเทียวรอบอ๋ออย่างนี้นี่เองอ,อ,อ่แล้วแต่ยังมีไฮไลท์มากกว่านั้นเธออะไรล่ะเราจะเอาซานต้าอยู่บนหลังคาซานต้าบนหลังคาใช่เตือนแน่เลยว่าครั้งหนึ่งในชีวิตมันคงใจบ้าที่ฉันมีบ้านเป็นซานต้าครั และตอนนี้ก็เสร็จรจ,จริงๆ,งๆแล้ว,ลวร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมันว้าวมากทุกคนแล้วก็คือไดเม่ตื่นมากินนมพอดีนะทุกคนอันนี้คือบ้านคริสต์มาสไดเม่ครั้งแรกในชีวิตที่เกิดมาจากท้องอื่นเลยนะทุกคนชอบไหมลูกไดเม่ชอบไหมถ้าหนูชอบมัมีกับป๊ะป๊าก็ดีใจมากๆเลยอันนี้คือรอไดเม่ตื่นกินนมแล้วเนี่ยถึงเอามาเนี่ย<ว>ทุกคนมันว้าวมากเห็นไหมห